สวัสดีค่ะ เช้านี้มา อุ่นสมองด้วยการอ่านหนังสือกันค่ะ เนื่องจากว่าพี่อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะ เกี่ยวกับการดูแลสมอง เขาบอกว่าถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วก็อุ่นสมองในตอนเช้าด้วยการอ่านออกเสียงนะคะ มันจะทำให้ช่วยกระตุ้นสมองในตอนเช้าได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำนักพิมพ์กัลยาณธรรมนะคะ ที่อนุญาตให้นำหนังสือของหลวงพ่อไพศาลวิสาโรมาอ่าน ซึ่งเราก็อ่านกันไปได้สักพักแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาอ่านกันต่อเลยนะคะ ฝึกใจให้นิ่ง ฝึกจิตให้วาง ชีวิตคนเราประกอบด้วยกายและใจ เดี๋ยวดูนิดนึงว่าเสียงได้ยินไหม อันนี้เพื่อเป็นการแบ่งปันแล้วก็เป็นการอุ่นสมองในตอนเช้ากันค่ะ คุณหมอแนะนำให้อ่านสักประมาณ10นาทีค่ะ ก็เลยเดี๋ยวต้องจัดตารางเวลาตัวเอง ให้ฝึกอ่านออกเสียงสัก10นาทีนะคะ เดี๋ยวตั้งเวลาไว้เลย เดี๋ยวตั้งเวลา10นาที ขออนุญาต นะคะ สัก10นาทีก็พอ เพราะว่า เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย <coughs> ชีวิตคนเราประกอบด้วยกายและใจ อันนี้เป็นความจริงที่รู้กันอยู่ แต่ถ้ามองให้ดี กายกับใจนับว่าเป็นการรวมตัวที่น่าพิศวง เพราะว่ากายกับใจมีลักษณะตรงกันข้าม เหมือนก้อนหินกับอากาศ เหมือนไฟกับน้ำ ซึ่งมีคุณสมบัติตรงข้ามกัน เช่น กายมีลักษณะ เป็นตุ่น <laughs> เป็นก้อน มีน้ำหนัก ชั่งตวงวัดได้ ส่วนใจนั้นไม่มีน้ำหนัก ไม่กินพื้นที่ พยายามชั่งตวงวัดอย่างไร ก็ทำไม่ได้ แม้แต่สิ่งที่จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็นอย่างไฟฟ้า ความร้อน หรือเสียงก็ยังวัดได้ แต่ว่าใจนี่ทำอย่างไร ก็ชั่งตวงวัดไม่ได้ ร่างกายเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ช้า ขยื่นขยับไปได้ทีละน้อย แม้จะวิ่งอย่างเร็ว ก็ยังเคลื่อนตัวได้ แค่ทีละก้าว อันนี้นะ มันมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวขยายนิดนึง ใจก็ไปถึงสุดขอบฟ้า ไปถึงก้นบึ้งของมหาสมุทร ไม่นึก ว่า ไม่ว่าจะนึกไปไกลแค่ไหนก็สำเร็จได้ด้วยใจ ระยะเวลาและระยะทางไม่ใช่ปัญหาของใจ ในขณะที่กายเคลื่อนไหวไปได้ทีละก้าวเท่านั้น กายชอบอยู่นิ่ง นิ่ง ถ้าไม่ต้องทำอะไรเลย ก็จะชอบมาก ถ้าไม่ต้องออกไปทำมาหากิน ก็อยากจะนั่งนิ่งๆ นอนเล่นอยู่เฉยๆ เป็นวันๆ ยิ่งสมัยนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กายทำเช่นนั้นได้ จะกินอะไรก็ไม่ต้องเดินไปที่ร้าน หรือแม้แต่เดินไปที่ครัว เพราะเดี๋ยวนี้มี Delivery มาส่ง นั่งอยู่กับบ้าน อยู่กับหน้าจอ โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ ก็มีกินจนอิ่มหนำสำราญ เพราะมีคนเอาอาหารมาส่งถึงที่ อันนี้พวกเราก็เริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้กันแล้วนะคะ แต่ใจไม่ชอบอยู่นิ่ง อยู่นิ่งไม่เป็น ท่องเที่ยวไปโน่นไปนี่สารพัด แม้เราจะพยายามทำใจให้อยู่นิ่งๆ มันก็ไม่ยอม จึงเปรียบใจเหมือนกับลิง อยู่นิ่งไม่เป็น แต่ที่จริงลิงก็ยังมีบางเวลาที่อยู่นิ่งๆได้ เช่น เวลาจ้องมองดูคน ว่าคนกำลังทำอะไร กินอะไรอยู่ เก็บอาหารไว้ที่ไหน ซ่อนของกินอย่างไร มันจะนั่งจ้องดูอยู่นิ่งๆ จนสามารถลงไปขโมยของกินได้ อย่างลิงที่วัดทำเช่นนี้เป็นประจำ แต่ว่าใจนิ่งอย่างนั้นได้ยาก มักจะท่องเที่ยวหรือเดินทางซอกซอนไปทุกสารทิศ กายเวลาเจอของร้อนของแหลม เช่น เมื่อมือถูกเปลวไฟ ถูกน้ำร้อน หรือถูกหนามแหลมพอสัมผัสปุ๊บ มือจะรีบชักออกมาทันที โดยที่เราไม่ต้องสั่ง เวลามีฝุ่นหรือของแปลกปลอมเข้าตา ตาจะรีบกระพริบ หรือหลับตาทันที เพื่อป้องกันตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กายจะรีบถอยหนีออกจากสิ่งที่เป็นภัยคุกคามทันที โดยเราไม่ต้องสั่ง แต่ว่าใจกลับตรงกันข้าม เมื่อถูกความโกรธเผาลน หรือถูกความเกลียดแค้นกรีดแทง แทนที่มันจะรีบสลัดหรือถอยห่าง กลับยิ่งจมแช่อยู่ในอารมณ์นั้น หรือวิ่งเข้าหาด้วยซ้ำ เวลาโกรธใคร ใจจะนึกถึงคนคนนั้น หรือนึกถึงคำพูดและการกระทำของเขาอยู่บ่อยๆ แม้จะรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็ยังไม่ยอมหยุด ครุ่นคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งกินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือถึงกับเจ็บป่วยก็มี จะว่าไปแล้ว กายฉลาดกว่าใจ เมื่อเจอภัยคุกคาม มันจะรีบถอยหนี รีบถอยห่าง แต่ใจกลับวิ่งเข้าหา ยิ่งโกรธ ยิ่งเกลียด ยิ่งกังวลเรื่องอะไร ใจก็ยิ่งหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่กับสิ่งนั้น ทั้งที่ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ กายชอบอยู่นิ่งๆ ให้ทำงานอะไร ก็ไม่อยากทำ ให้ไปแบกนั่นแบกนี่ ถ้าเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยง ถ้าจำต้องแบก ก็รีบแบก ก็จะรีบปล่อย รีบวางทันทีที่มีโอกาส ถ้าให้ไปแบกหินหนักๆ แบกได้ประเดี๋ยวเดียว กายก็จะรีบปล่อยทันที แต่ใจกลับไม่เป็นอย่างนั้น จะให้ใจปล่อยวางอะไรสักอย่าง เป็นเรื่องยากมาก ทั้งที่น่าจะเป็นเรื่องง่าย ก็แค่วาง แค่ปล่อยเท่านั้น เวลากายแบกโต๊ะแบกเก้าอี้ ไม่ต้องมีใครมาสั่งให้วาง ถ้าทนไม่ไหว กายมันก็ปล่อยเอง ปล่อยแล้วก็รู้สึกสบาย แต่ใจกลับชอบแบก ทั้งที่ทุกข์ ทั้งที่เหนื่อยก็ยังแบกอยู่นั่นแหละ ปากก็บอกว่าทุกข์ แต่ใจไม่ยอมปล่อยวาง และจะให้ใจปล่อยให้วางกลายเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง ดังนั้นการปล่อยวางจึงเป็นสิ่งที่ต้องฝึก ใจเรานั้นต้องฝึกให้รู้จักปล่อยวาง ส่วนกายต้องฝึกทำงาน เพราะว่าถ้าเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนกินอย่างเดียว ร่างกายก็จะแย่ เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เดี๋ยวนี้มีโรคมากมายที่เกิดจากชีวิตที่สะดวกสบาย นั่งนั่งนอนนอนทั้งวัน เช่นโรคอ้วน โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคพวกนี้เกิดขึ้นเพราะไม่ค่อยได้บริหารกาย มีการศึกษาวิจัยพบว่าสุขภาพจะดีได้ต้องเดินวันละ 19,000 ซึ่งเท่ากับระยะทาง ที่เดินไปกลับวัดป่าสุขโต กับบ้านท่ามะไฟหวาน สุขภาพจะดีต้องให้กายได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แม้กายไม่ชอบ อยากนั่งอยากนอน ก็ต้องฝึก เขาด้วยการเดิน วิ่ง ว่ายน้ำ หรือยกน้ำหนัก ส่วนการฝึกใจนั้นตรงกันข้าม เราต้องฝึกใจให้รู้จักนิ่งแทน ที่จะปล่อยให้มันท่องเที่ยวเพ่นพ่านไปโน่นไปนี่ ซึ่งมีแต่นำความทุกข์มาให้ เพราะเวลาใจท่องเที่ยวไปไหน มันไม่ได้ไปเปล่าๆ มักเอาความทุกข์กลับมาให้เราด้วย แต่ถ้าเราฝึกใจให้รู้จักนิ่ง เราจะพบความสงบ ใจยิ่งนิ่งแบบตื่นรู้ ไม่ใช่นิ่งแบบหลับ จิตอยู่กับเนื้อกับตัว จะรู้สึกโปร่งเบา สงบเย็นเป็นสุข เมื่อฝึกจิตให้อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่เพ่นพ่านไปไหน จิตก็จะมีกำลังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนเมืองที่นั่งทำงานอยู่ในห้องแอร์ มักจะอยู่ในท่านั่งวันละ10กว่าชั่วโมง ใช่ค่ะ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่นั่งทำงานวันหนึ่งไม่น่าจะต่ำกว่า10ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ไหนจะนั่งกินข้าว นั่งรถไปทำงาน ถึงที่ทำงานแล้วก็ยังนั่งทั้งวัน ไม่ค่อยได้เดิน ไม่ค่อยได้ออกแรงกาย แม้กระทั่งเดินขึ้นบันได เพราะใช้ลิฟต์ แต่กลับรู้สึกเหนื่อยล้าและเพลียมาก ทั้งนี้เพราะใจไม่ได้พัก ใจวุ่นตลอดเวลา แต่ไม่ใช่เพราะวุ่นกับงาน คนส่วนใหญ่ เวลาทำงาน ใจกลับไปทำอย่างอื่น ไม่ได้ทำงานที่ได้รับมอบหมาย เคยมีการศึกษาวิจัยพบว่า คนส่วนใหญ่ใช้เวลาไปกับงานประจำวัน เพียง1ชั่วโมงครึ่ง หรือ 20% หรือ 20% นะ เดี๋ยวอ่านตรงนี้ให้จบ เพราะว่า 10 นาทีที่เรากำหนดไว้อะครบแล้ว คนน่ะจะทำงานประมาณเพียงวันละ 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือ 20% ของเวลาทำงาน อีก 6 ชั่วโมงครึ่ง ปล่อยใจลอยไปกับเรื่องอื่น หรือฝันกลางวัน นักเรียนนักศึกษาก็เช่นกัน ใจลอยไปประมาณ 80% ของเวลาที่เรียน ใจที่ลอยไปโน่นไปนี่ ก็ไม่ได้ไปเปล่าๆ แต่ยังเอาความทุกข์กลับมาด้วยค่ะ นะคะ เดี๋ยววันนี้ 10 นาทีแล้วตามที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้เพื่อใช้ในการอุ่นเครื่องสมองค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำนักพิมพ์กัลยาณธรรมเป็นอย่างสูงค่ะ ไว้มีโอกาสเราจะมาอุ่นเครื่องสมองกัน ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะฝึกอ่านออกเสียงให้ได้ในทุกๆเช้านะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นสมองค่ะสำหรับเราเนี่ยแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสมองที่ปลอดโปร่งจิตใจ ที่โปร่งสบายแล้วก็ลุยงานได้ในแต่ละวันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ